สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้สาวอุ้ยมาแต่ไปเฮ็ดธุระ ผัดขี่รถกายมา มาเห็นควาย เอ๊ะ ควายจุหมู่ใหญ่นี่มาคือของพ่อโอดแท้ ว่าซั่นว่า ก็เลยพากันนั่นขี่ลงมากับน้องชอปเปอร์จ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ละตัว แต่ว่าให้จำชื่อได้บ่ จำบ่ได้เด้อจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้า โอ้ย มีผู้ใดจำได้แน่บ่นี่ หนึ่งโต สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 โตจ้านี่ จักว่าโตใดเป็นโตใดแน่ แต่ที่แน่ก็จำได้บ่มีลืมก็คือยายไหมจ้า นั่น นี่คือยายไหมเด้อพี่น้อง นี่ยายไหมเฒ่าหลายแล้วจ้านี่ ยายไหมเฒ่าหลาย ของพี่หนูก็อยู่นำกันนี่ล่ะเด้อพี่หนูเอ้ย แต่ว่าอุ้ยแห่งจำบ่ได้ดอก จะว่าโตใดเป็นโตใดแน่จ้า ปู่ลาวเอาควายมาเลี้ยงอยู่เลาะบ้านแล้ว พู้นอีกพู้นจ้า พู้น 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 อยู่พู้นอีกหกโต หกโต หกโตกับ 16 ปาดโท 20 กว่าโตแม่พี่น้องจ้า บักหลายคักเลยพู้น หญ้าก็มีพอได้เล็มอยู่ อยู่เลาะนี่ ตะกี้ปู่เอาไปเลี้ยงอยู่อั่นเลาะหนองทมจ้า นี่เลาะหนองทมบ่มีหม่องเลี้ยงแล้ว ปู่ก็เลยได้เอาลงมาจ้านี่ แล้งคัก อึดหญ้ากินพี่น้อง จ่อยหมด ตัวนี้คือสิแม่นควายของพี่หนูเนาะจ้าเนาะ พู้น โอ้ย ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย หัวแต่ได้เคยได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ฮ้องฮึมๆ เสียงฟ้ามันสิตกให้บ่นี่ เสียงฟ้าฮ้องฮึมๆ นั่นคือพ่อโอดจ้า กับหลานชายน้องชอปเปอร์ เหลียวเห็นปู่เพิ่นขี่รถลงมาเลย ไปหาปู่ก่อนว่าซั่นว่า บ่รู้ว่าปู่กับหลานเพิ่นเว้าหยังกัน ซี้โบ้ซี้บ้ายอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ ยิ้มปูยิ้มปุย เพิ่นได้มาเห็นปู่ ให้ว่าขวบปีจ้า เพิ่นค่อยได้มาหาปู่เทื่อหนึ่ง เอ้ย ตะเล็ดโตนบ่จ้า บ้านพี่น้องแล้งบ่ แล้งคือจั่งโซนทางบ้านพวกอุ้ยบ่ ทางภูเวียงน่ะจ้า ภูเวียงขอนแก่นเนี่ยแล้งแล้งพี่น้อง ตั้งแต่ผัดว่าเกี่ยวข้าวจนฮอดเดี๋ยวนี้จ้า ฝนบ่ตกจักเทื่อ คันว่าบ่ตกก็สิตกอยู่ประมาณต้นเดือนมีนาหั่น พอดินหลายนี่ล่ะพี่น้อง บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนหยังย้อน บ่พอสิโหงซ้ำพู้นละ โอ้โธ่ เบิ่งแหน่ แต่ก็ไคอยู่เด้อจ้านี่ ยังมีพอได้ว่าได้เล็มอยู่ ของอุ้ยก็หนักคือกันทางพุ้น จ่อยคักคือกัน โอ้ กินหญ้าดีให้ พุ้น หกโต เจ็ดโตพุ้น อยู่ฮ่มซ้ำสาพุ้น ไกลๆ พุ้นพี่น้อง ของนกกระยางอยู่พุ้น 20 จักโตกับปู่
นี่ตัวนี้ละ นี่ 21
อยู่นาหาอยู่นี่ 21 เป็น 26 โต ปู่เอามาเลี้ยงนี่โดนไป
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ผูกไว้ที่เสมอ มาแล้วผูกไว้ที่มานอนเหรอ
โอ้ ปู่ผูกไว้กลางทุ่งพี้เลย
ผูกไว้รอบตาเลย
ปู่มานอนเฝ้าเองแม่นบ่ แม่น ของยายหนูตัวใดแน่คั่นปู่
หมดแล้ว ของปู่ขายหมดแล้ว
โอ้ ที่มีอยู่นี่ของพี่หนูหมดตินี่
แม่น
ป๊าด
ขายลูกเลยหมดอะ ขายทั้งรักเลย
ไม่ก็ไม่
แม่นตัวของปู่แม่นตัวอีไม่น่ะ ของแม่ ของแม่รักหมด ปู่ขายแม่รัก
มีตัวใดมันอีกบ่ปู่นี่
ที่บอกอยู่ไว้ตัวน่ะ
โอ้ แม่เนี่ย สาวเฮียนน่ะ ป๊าดโธ่ แต่ของอุ้ยอันหกเจ็ดตัวอุ้ยก็เมื่อยอยู่แต่ละมื้อ
โอ้ย เป็นไงล่ะ ปวดปวดปวดหมู่นึง
หาหญ้าให้กินก็อึดแม่
ไม่หาแล้ว มันสั่งแล้วบ่ได้กินหญ้า
ปู่มีเฟียงไว้บ่คั่นปีนี้
หมดแล้วเฟียงกัน
โอ้ยเนาะ ใครอยู่ยังว่าได้เสริมแน่นหมด
บอกตาท่านว่าเป็นมาเป็นหมอเนี่ย มันถึงว่ามาจะเถิดตรงนี้นะ
ของอุ้ยก็บ่ได้อัดจักอัน
ให้ดูสิเป็นเถอะ
บ่ได้อัดจักก้อนจักอันคือกันล่ะปีนี้
มาปูอย่าดูขึ้นแล้ว
ปู่เฮ็ดอีกแม่นบ่ท่งนี่ปีนี้ อุ้ยพี่น้อง ฟ้าฮ้องหึมห้ำหึมห้ำอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ มันสิตกให้บ่ พุ้นน่ะ ป๊าด เสียงฟ้าแหม ผู้บ่าว ผู้บ่าวเปิด สัมภาษณ์แน่ชอปเปอร์ ดีใจคักบ่ได้เห็นปู่แล้วมื้อนี้ ตั้งเค้าสิมาหาปู่บ่ฮอดจักมื้อ มื้อนี้เอารถไปซ่อม ขี่มาเห็นปู่เลี้ยวรถลงเลย <laughs> เริ่มห่างไป ห่างไปแล้วเตี้ย โอ้ย ยากหลาย ลมกะแฮงแฮงพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวโอกาสหน้าอุ้ยสิพามาเล่นนำปู่โอดเฮาใหม่ ลมมาบักแฮงคักตอนนี้ ลมปั่นขนาดเลย พุ้นน่ะ 4 โมงกว่า บ่ได้ 5 โมงอยู่นี่ ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งฟ้า